เปิดอะไร เปิดเปิดเปิด
วันนี้เราจะเล่นเกม EverybodyMarble
มา
นะเดี๋ยว
วันนี้เราจะมาไขปริศนาความจริงที่เป็นแค่อย่างเดียว บนเกาะล้างอะไรก็ไม่รู้
ขอละ
เอ๊ะบนตาราง
รีบกดเถอะรีบกดเถอะ
เราจะมาแสดงการมองปากเดียวที่แท้จริง
ตาราง
ว่าความจริงที่มีเป็นแค่อย่างเดียวมันเป็นยังไง
โอ้
กดกด
โอ้
กดเถอะครับ
ไปเริ่ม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 
กดกดกดอ่า
ไอ้สาระไอ้สาระ
อ้าว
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 ไม่กดไง
ไม่เท่
ท่านจะกดที่ทำไม
ไม่เท่เลย
ไง เร็ว ห้าสี่
เพลงให้มันดัง
กด
ไอ้แน่คนตีน
ได้ใจดีเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวไม่มีดวงให้เลือกเขาเลย
ๆเฮ้ยคนแรกเลย อ้าวใครเดี๋ยว
ยื้อคนแรกแรก วิทัศน์ไปขอสองคนไป อ้าว
เจ็ด โอ้ย โอ้ยอ้าวไม่มีสถานที่
จะจัดไหน
เฮ้ยทัศน์ขอสองคนไหม
อยากรู้มันจะจัดจัดไหน
โอ้
ไอ้ทัศน์ เอ้า
เออ ดวงสวยมากเอาไอ้ทันหลุด
นะปล่อย
อ๋อไปขอสองคน
ปล่อยบอท เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็น เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกัน ฮัลโหล
โหล
โล ท่านไปไหน
แจ็คดอก
ดูไม่เฟี้ยวเลย
อะไรไม่ไงไปคนเดียวไง
ไปซื้อเลยโทรันโต เอา auto bot auto play
ปล่อยบอทแล้วปล่อยบอทละ อะไรกันเนี่ยโอ้
ปล่อย bot แล้วเว้ย โอ้โอลิมปิกเลยว่ะ
เยสโอลิ
จัดที่ฮาวาย นั่นสองเท่าเท่าไหร่สองร้อยสี่สิบ จะเอามั่งนี่
ไปเลย
ไอ้ ไอ้ทัศน์แม่งปล่อย bot แล้วอะเฮ้ย
นัดปล่อยบอทนะ หมาหลอก
อะไรวันอ่ะโอ้โหมันติดกันเลย
ไม่ใช่เว้ยมันหลอกเว้ย
มันซื้อเป็นเหรอ
มันหลอกเว้ยพอเวลามันจะโยนปุ๊บมันก็จะกด
ออโต้
autoplay ไง
เหรอ
ไม่ใช่พอพอจะถึงตามันโยนปุ๊บมันมันก็จะหยุด autoplay
โอ้ยเฮ้ยโอ้โหมันดวงดีทอยดวง
ความจริงชีวิตเป็นแค่อย่างเดียวอ่ะการทอยลูกเต๋าต้องทอยแบบด้านข้างเป็นสามเหลี่ยมให้มันหมุนหมุนมันจะเลือกเลขที่เราตามต้องการได้
ทุย
ดวงดี
ดูนี่
มีไหมเนี่ย
เหรอวะ
เราทอยเองไม่ได้เนี่ย
โอ้ยโลมเลยว่ะ โอ้ยทำไมวะ
อุ้ยไปมาดริดเดหาอะไรมากันเล่น
นี่ได้เว้ยได้เว้ย
เอาไปทำไมดอก
ประเทศไทย
ไอ้แว่นไม่พูดวะไปไหน
ยิงไงยิงยิง พวกยิงอย่างนี้แหละครับ
ออกเกมไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
ซื้อต่อเลยซื้อต่อเลยเอา โอ้ทำไมมันได้จัดโอลิมปิกเยอะเถอะวะแต่มันก็จัดเดี๋ยว
เอ้ยถ้าปิดไม่ต้องเอา จัดหาแม่งตรงนั้น โอ้
เอ้ยไม่ได้อยากได้ตรงนี้อยากได้ตรงอื่น
โอ้ยได้ เออ
และ เก็บกระเป๋าเที่ยวร้านโลกเอ้ยไม่ใช่
เดินทางรอบโลกทันที
ไปชวิ่ง
เอาไอเนี่ยเอาไอปารีสอะ
ใช่นี่ปารีสเนี่ย ไหนว่าปารีสอยู่ไหนวะ
เอาเอ้ยเอากรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ
กรุงเทพอะไม่ค่อยอยากได้
กรุงเทพดีกว่ากรุงเทพปารีส เฮ้ยมันคูณสองแล้วเว้ย
นี่เอามาดริดไม่ดีกว่าเหรอวะ
ไม่ถ้าแถบแถบเนี่ยมันจะรวยมันจะแพง ลอนดอนโอซาก้าน่ะมันแพง
ไปไหนดีอะ
ลอนดอนลอนดอนลอนดอน
ไม่กะไม่ให้กูไปไหนเลยอะ
<laughs> เอาไอ้ทัดเลย
ทัดเข้าคอร์ด
นะนะ
ทัดไม่เห็นเป็นไรเลยก็เข้าคอร์ด
ไอ้ทัด autoplay อีกแล้ว
ก็เข้าคอร์ดด้วยกันมึงพูดด้วยกัน
โอ้ยไม่ด่วน
เฮ้ยน้องน้องพูดหน่อย
ทำไมด่วนดวงดีแต่
ใส่ด่วนด่วนดวงขึ้น
เอ้ยตัวเด็กสีชมพูน่าเกลียดนี่ใคร
เออ ฮะ
เด็กสีชมพูน่าเกลียด
อ้าวเฮ้ย
น่าเกลียด
ใครเนี่ย
เราเองเฮ้ย
อ่ะ
ทัสทัสแม่ง
ครับนิ่ง
ยิงยิง ทำไมกูต้องมาเสียใครด้วยโอ้
ๆอะไร ทำไมดวงซวยเถอะวะ ไอ้ดวงนั่งดวงดีอะ เฮ้ยดวงดวงดี อืม
นี่ ที่เขาออกจะดวงดี
อืม
ไป
ว้าว้า
ไปมึงเข้าไปเลย
ว่าทำไมนี่ได้แต่อะไรก็ไม่รู้อะดูอะ
ดูอ่ะ
เออ
มึงต้องเสียเงินด้วยวะไม่เข้าใจเลยอะ
ก็ยังดี ก็ยังดี ยังดีได้วนเลย
ตากูโยนอีกแล้วเหรอ
โอ้ยทำไมได้แต่ที่เด่งอย่างนี้วะ
ทำไมต้องได้อย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่เคยได้ดีเลย
เออแล้วกูก็ไปจ่ายภาษีอีกแล้ว
โอ้หน่วยแม่งทัวร์หลายรอบแล้วขี้โกง
<laughs>
<laughs>
เป็นดวงที่สวยมาก
โดนที่ตัวสวยแล้วแต่เบื้องบนแล้ว อุ้ยเห็นโตอีกแล้วเอ้ยเป็นไรเนี่ยทำไมไปกันใหญ่จังเลย
อ่า เออ เหมือนกันเลยเว้ย
เอ้ยไม่ใช่ชื่อตัวบวยนี่วะกูดูผิด
อ้าวไม่กลายเป็นเราตัวบวยวะ
เอาไม่เห็นเป็นไรเลยที่สุดท้าย คิดเล็กคิดน้อยไปได้
เอาให้ได้ที่ดีๆโอ้ยเยี่ยมเลย
นี่ เออ
นี่ เออไอไอทัดหลบหนี ไอทัดหลบหนี
เอาไอ้ทัดโอ้บ้าน
โอ้
อุ้ยเกือบ
เออซื้อเลยซื้อเลย
กูจัดหนักอ่ะ ฟึมฟึมกูไม่สนด้วย
โอ้ยโอ้ยโบนัสแพงอะนะ อืม ฟ้ากะ
เพิ่มบ้านเพิ่มบ้าน
แพงไปอะไรวะ
เอ้าครับ
ความหวัง ต้องขึ้นอยู่กับหนุ่ยอ่ะพอวนหลายรอบอะซื้อโรงแรมหลังใหญ่เลย
เดี๋ยวนี่นี่แหละ
ไอ้เยี่ยม
ไปไหนดีวะ
เอาไอ้นี่เอาไอ้ นิวยอร์กไปนิวยอร์ก
นิวยอร์กได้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  มั่นใจนะ อือหือไอ้นี่แม่ง double
<laughs> เจอเจอใจคุณสอง
มันนะมันได้โดนไปเต็มๆห้าหกบาท
โอ้โห ก็โดนเราเลย แล้วมันก็ซื้อต่อนะ
นะทำทำอ้วนรวยอ้วนรวย
ไม่กลัวหรอก
ชิบ
อือ อะไรอ่ะ
กรุงเทพ
แพร่เชื้อในเมืองลดค่าผ่านทาง
เฮ้ยไม่ไม่ริบบอนริบบอน
ที่ กรุงเทพไม่ทันแล้ว
ว่าจะไปซื้อริบบอนไง
เออว่ะ
เก๋าเกมอ่ะเนี่ยเก๋าเกม
เออไม่ยอมบอกว่ะ
ชิด เนี่ยเขามีลด
เอาไอ้นี่แล้วกัน
ลดค่าผ่านทางด้วยเนี่ย เขามีลดค่าผ่านทางด้วยห้าสิบ
เอานิวยอร์ก
ไปรถ ไปริบบอนไปไหนดี
เอานิวยอร์กอะแพงได้ให้นิวยอร์กเหรอ
ฮะ
ริบบอนมันห้าเราบายเลยเอ้ยเอ้ยเร็วรีบเรียกรีบเลือก
อ้าวกูกดผิด
เอ้ย ซื้อเลย เยี่ยม
เก๋าเกมครับเก๋าเกม
เพิ่มเพิ่มโรงแรมเลย
ไปมาจากรัว
มันรวยเลยไอ้มัน เพิ่มโรงแรมเลยจัดเต็มอื้อสามเอ็มสามเอ็ม
ลงมา
สามเอ็ม
เงี้ยไอเดินบอกโอ้โหเสียเลย
ขึ้นเลยเอาไอ้ดวนหาย ไอ้ดวนหาย
เดินไปแล้ว ไปแล้วมันไปคอเดี่ยวกันมั้ง ปู อื้อหื
เอาไป
อไปเอามันคืน
เลยอาถูกๆก่อน
ไปเอากลับมาคืนทำไม ซื้อเพื่อ เดี๋ยวเก็บไว้ ของแถม
เออถูกๆเองเดี๋ยวสร้างแลนด์มาร์คให้ได้
ไปจัดหนังสามเอ็มครับ
เออโต ขายที่ขายที่ขาย
สามเอ็มครับเย้
กู้ยืมเลย สามเอ็มเลยวะ
สามเอ็มครับโอ้รอด
เอ้ย
ป้องกันเมือง
อ่าป้องกัน
ไป นะมันได้ double
ไอ้พวกนั้นไปคุยกันสองคนเหรอ
ใช่ใช่ใช่ปล่อยมันไป
โอ้ยมันได้กระเป๋าเดินทาง
อุ้ย
ไอ้ดวนเรื่องดวงดีไปไหนวะ
มันจะไปกรุงเทพ หรือเปล่า
เยี่ยม ไม่น่านะมันน่าจะไป พวกนิวยอร์ก
ไปไหน ในตาใครเดิน
จำนวนเงินไม่พอ
เดินเงินไม่พอ
ถ้ามันตกไอ้อะไร โอ้ยซื้อแถวๆปักกิ่งอะไรถูกๆหรอ
สี่สี่สามอ้าวชิบหายแล้ว
ซื้อมา
ซื้อเลยเนาะไหนๆก็ลงแล้ว ไหนๆก็ลงแล้วก็ซื้อๆมาวะ
ซื้อไปจัดเต็ม
ไป จัดเต็มแบบสามหลัง
เออไปเพิ่มตังค์ให้อีกวันด้วยสองเอ็มเลย
ไม่เป็นไรปล่อยมันไปเรามีเงินคนละสองเองกว่า แน่ไปจากโซเว้ย
เอามันไป มาเฮ้ยมันสร้างแลนด์มาร์ค
ชิบหายแล้วไลน์วิชั่น ไปไคโล ไคลอน ไม่ไม่เรายังรอดอยู่
มันสร้างแลนด์มาร์ค
เราไม่ตกนะ ยังไงดีวะ ไปคู่ ที่ เออมันได้ เฮ้ยไม่ได้ดีกว่าขายที่ คู่กว่า แม่งจะหลุดชิบหายเน็ตจะหลุดไอ้บึ้งหลุดตอนนี้ เอาดับ ดับดับดับ ขี้ดีกว่า
โหล
โหล โอเคได้คืนละ
ดวงไม่ โคตรสวยไอ้ทัศน์นะ
เป็นไงได้มันแล้วนิวเดลี ไม่ซื้อหรอก
โซนนี่ราคาถูกๆนะขนาดแลนด์มาร์กอ่ะ
เนี่ยมันขนาดแลนด์มาร์กอะ
เออ
เฮ้ยแลนด์มาร์กจัดงั้น
เยี่ยมสร้างแลนด์มาร์กเลยโอ้แบบสุดยอด หก เอ็ม
เฮ้ยมันได้นี่วะ
ตกทีมีแพ้
หลุดไหนนั่นน่ะ หลุดอะ
ไม่เป็นไร
เพื่ออะไรเพื่อใคร อาชีพไปด้วยเลย
ทำ
อืม โอ้ยโดนเอาไปอีกแล้วอ่ะ โดนเอาไปเลย อืม เอาแม่งหายไปไหนวะ
เงินจะมาละ
อุ้ย อือหือ double เยดเด ไหนอะไร โอ้อันนี้แหละ
เยี่ยมเลยงดข้ามผ่านทาง เยี่ยม
อืมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช้ได้ใช้ได้
เยี่ยม เยี่ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องเอาไอ้นี่แน่เลย
กรุงเทพเอาไงใช้การป้องกันเปล่า
ริบ บอนอ่ะ เฮ้ยริบบอนทำไม่ได้เลยเพราะมัน
ไม่มันจะเอาไหมใช้การนางฟ้าไหม
ใช้เลย
ใช่ไหม
เออ ใช้โหลด
แต่มันน่าจะใช้กับ
นี่
กับพวกนี้ดีกว่าเสียเงินอย่างเงี้ย
ช่างมัน กลัวตกว่ะเยี่ยมไม่มีตังค์ไม่พอแลนด์มาร์ค
โอ้ไม่น่าเลยไม่เป็นไร
ห้ามตกไปแล้วนี่
อย่างก็ได้ ชิบหายแล้วไฟดับ
โอ้ย ตีเลยเหรอ มา
โดนนะ
มันทำอะไรแลนด์มาร์คได้ ถ้าจะทำมันก็ทำกรุงเทพ
ไม่มันก็จะเอากรุงเทพอยู่ดีแหละ เห็นไหมแต่กรุงเทพศูนย์บาทเลย
เออ เฮ้ยศูนย์บาทเลยวะ
เก้า
เยี่ยมเที่ยวรอบโลกรวยด้วยตอนนี้
ไปไหนดีวะ ไปปักกิ่งเด้อ
เอา
ไปมึงขายมาเลย
เฮ้ยปักกิ่งเนาะปักกิ่ง ปั
ฮะ ไปไหน
กกิ่งมันราคา
จะไปไหนล่ะ
ถูกเลย
แล้วจะไปไหน
เออ
จะให้เขาไปไหน
ไปไหนนะไอด่วนมันล้มละลายแล้ววะไปไปดักตรงไอ้โกโกต้าหรืออะไรเอ้ยไปเนี่ยบัวนอสดีกว่าไป
บัวนอน ไปนิวยอร์กดีกว่า
เออ เออตรงแถวโอลิมปิกดักมันตรงนั้นน่ะ โอ้ยทำไมได้เดินสองทีวะ
ไปปักกิ่งไหม ไปปักกิ่งดีกว่าเนาะ หรือไปนิวยอร์กดี
เออก็ได้ เฮ้ยแต่สร้างแล้ว บัวนอสก็แพงเลย
เฮ้ยเขาไปไคโรดีกว่า
ไม่ทันละ
เขาจะไปไคโร เขาจะไปสร้างแลนด์มาร์คตรงนั้นเดี๋ยวพื้นที่ข้างล่างมันจะสามารถชนะได้ ใช่ไหม
เออ
ไปเลยแหละ ไปชวิ่งวิ่งวิ่ง แลนด์มาร์ค
โหดโหดเลย
ไม่เป็นไร อือแสดงความใจบุญมึงมาแล้วมาแล้วโลมโลม
ไปจากเมืองด้วย
โลมครับโลมโลมนะจริงๆด้วย มึงเตรียมตัวไปมาลิกได้แล้วนะ
ไอ้ด่วนนั่งดวงสวยตอนนี้
ไป
เยี่ยมเอาเอาเอาใส่อะไรดี
ใส่อันริบบอน
ใส่ อะไร
ริบบอนแลนด์มาร์คเขาอะ
ริบบอน โอ้โหหกเอ็ม
แลนด์มาร์ค
เหมือนเดิม
ส่งชนะเว้ย
โอ้ยเอาเฮ้ยมันเล่นดวงดีติดเกาะล้างไป
<laughs> ดวงดีอะไรตอนนี้ เฮ้ยอะไรโอ้ยเกือบ
เออถ้ามันได้เดิน ตกเนี่ย หลบหนีออกจากเกาะอย่างเร่งด่วนนี้
เท่านั้นแหละ
ไปด่วนนั่นสวยอย่างสวย เยี่ยมโอซาก้าตังค์ไม่มีซื้อครับ
เนี่ยคูณสองแล้วเนี่ยคูณสอง
ซื้อซื้อซื้อ ก่อน
นานไปนิวยอร์กเร็วนิวยอร์ก
เหลือนิวยอร์กก็จะชนะแล้ว
เฮ้ยอย่าหยุดอย่าหยุดหมุนหมุนยังจะหมุนอีก เต๋าค่า yeah ไปสามหลังแบบแพงสุด ลูกหูลูกตา อ่า <laughs> โปแม่งโปอะเนี่ย ไปชนะเอ้า เอ้าจอบทำไมจอบทำเงี้ย
ตังค์ไม่มี
เอ้า พัดปวดขี้ อืมตาเราแล้ว อุ้ยเกือบ ไป จะมาเข้าไปเข้าไปตี อุ้ย
<laughs>
อืม ไปไป บ้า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  โอ้โหไปหมดแล้ว ทีมัน
หมดเลย
อื้อหือ จัดแลนด์มาร์กอันนั้น
ตังค์ไม่มี
ตังค์ไม่มี ตังค์ไม่มี ตา
เยี่ยม
อุ้ยเกือบ ใส่เขาดูนี่เขามีการป้องกัน มันใส่ไหน
นะ
ไปชิวิ่ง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 
<laughs>
อันชูน ไป กดโกง
ชนะแล้วเหรอ
ชนะแล้ว อะไรเนี่ย ได้รับอะไร
เยี่ยม
โอ้ ก็ชวิ่งได้อะไร
อ่าเดี๋ยวปิดละ
เออ
เดี๋ยวมาเล่นใหม่โอ้โหเล่นตาเดียวได้เจ็ดเอ็มเลยวะ
เยส
<laughs>
<laughs>
โดนดูตังจูดจูด
บายเอ้ย
ไม่เล่นเลย การอยากไม่เหมือนเจอลูก
<laughs>
เพื่อน
เดี๋ยวปิดละเดี๋ยววันหลังเล่น
ไปเป็นหลังเนาะ วันนี้ก็หมดแค่นี้แหละนะโอเค
วันเดียว บายบายเออ
บาย
เออ